สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะมาเจอกันเวลาประมาณนี้นะเจ้าครูนูก็ เป็นคนพะเยานะเจ้าแล้วก็ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติเนาะครูนูก็เลยอยากจะแบ่งปันนะเจ้าธรรมชาตินะเจ้าให้ทุกๆคนได้ หันแล้วก็มันจะได้มีความสุขนะคะ <laughs> นะคะ นะคะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้และทุกๆวันนะคะ ก็จะมาเจอกับครูนูท่ามกลางธรรมชาติค่ะ เพราะว่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีโอกาสได้อยู่ ตรงธรรมชาติและเราเองได้อยู่โลกออนไลน์ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ นี้ออกไปสู่โลกออนไลน์ได้แบบง่ายๆค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ เราไม่ได้ขึ้นมาบนโลกออนไลน์ เราก็ไม่รู้หรอกว่าการที่เราได้อยู่ใกล้ธรรมชาตินั้น มันมีประโยชน์มากแค่ไหนนะคะ เพราะการที่เราอยู่ในธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ มันทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีพลังนะคะ และเวลาที่เรามีเป้าหมายหรือว่ามีความฝัน พอเราได้อยู่ใกล้ธรรมชาตินั้น มันยิ่งจะทำให้เราเองมีพลังเพิ่มมากขึ้นในทุกวันค่ะ พอเรามีพลังเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพิ่มมากขึ้น <laughs> ครูนูก็เลยเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขในแบบฉบับของตัวเองค่ะ พอเราได้เข้าใกล้คนสำเร็จนะคะ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันจะสามารถเข้าใกล้คนสำเร็จได้ยังไงนะคะ ยุคนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราเอาตัวเองไปเสพนะคะ คนสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ ครูแม่นาขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้นะคะมาให้พลังใจครูนูทั้งสดด้วยนะคะ ฝากแชร์ให้ครูนูด้วยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็มารับพลังธรรมชาติในทุกๆวันละค่ะครูนูก็จะพาทุกคนมาเพิ่มพลังตัวเองด้วยกับการที่เราได้มาชมธรรมชาตินะคะ เห็นไหมยังพูดผิดพูดถูกนะคะ แต่เราก็ภาคภูมิใจและมีความสุขในแบบฉบับของเราค่ะ พัฒนาโลกภายในขึ้นทุกๆวันนะคะครูแม่นาคิดถึงเหมือนกันนะคะครูนูเข้าไปดู ไม่ได้เห็นไม่ได้ไปดูครูแม่นาไลฟ์สักทีเลยค่ะครูแม่นาเดี๋ยวเราเข้าไปย้อนนะคะ แต่ครูนูส่งใจให้ทุกคนตลอดเวลานะคะ ไม่เคยลืมค่ะ คิดถึงรักแท้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ครูแม่นาครูนัวยังก็รักและคิดถึงครูเอ็ดดี้รักและคิดถึงทุกๆคนในคอร์สนักเรียนร่วมห้องนะคะ <laughs> ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถึงแม้วันนี้ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าการที่เราพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนั้น มันทำให้ครูนูอันที่มีความกลัวอยู่ในใจนะคะ มันหายไปค่ะ มันก็เริ่มที่จะมีความกล้าขึ้นมากขึ้นนะคะ และยิ่งที่ทำให้เราออกมาไลฟ์ทุกๆวัน ครูนูออกมาไลฟ์ทุกๆวันเนาะครูแม่นาก็เห็นใช่ไหมคะทุกคนอาจจะออกมาบ้างไม่ออกมาบ้าง แต่ครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีความกล้าและรู้ว่าการที่ครูนูออกมาทุกๆวันนั้นนะคะ มันทำให้ครูนูกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าเราได้พัฒนาตัวเองได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่จริงๆแล้วการที่ใครจะออกมาทุกวันหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละคนมีพื้นฐานที่แตกต่างกันออกไปเนาะฉะนั้นแล้วครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่เราอยากจะเก่งเราอยากจะมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเราก็จะต้องเติมความกล้าเติมความเก่งเพิ่มในทุกๆวันใช่ไหมคะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าใครที่ยังมีความกลัวนะคะ อยู่ในหัวใจครูนูเชื่อค่ะว่าความกลัวของทุกๆคนนั้นน่ะมันมีอยู่แล้วถึงแม้ว่าคุณอาจจะทำออนไลน์ได้มานานแล้วครูนูเองก็ทำมาปีกว่าแล้วค่ะ ปีกับ ครูนูก็นับทุกๆวันนะคะบางคนอาจจะคิดว่าครูนูทำทุกวันนี้ได้นับอะไรหรือเปล่าครูนูนับค่ะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะ เราต้องนับทุกๆวันค่ะว่าเราได้ออกมาวันนี้เรากล้ามากแค่ไหนอย่างน้องโบ๊ทนะคะอย่างครูแม่นาเราขึ้นมาทำออนไลน์ครูแม่นาก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะแล้วก็เรายิ่งทำทุกๆวันเราก็ยิ่งมีความสุขนะคะฉะนั้นแล้วจงทำมันต่อไปค่ะน้องโบ๊ทวันนี้ครูพี่นูนะคะติดธุระก็เลยไม่ได้รับสายน้องโบ๊ทเลยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะยังไงเราก็แบบส่งพลังใจให้กันตลอดเวลาสามารถพิมพ์คำถามหรือว่าใครที่สนใจหรือว่ามีเรื่องอะไรนะคะสามารถปรึกษาแล้วก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราว่างตอนไหนเราไปส่งพลังใจให้กันค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะเทคนิคที่จะทำให้คุณนะคะ ทำให้ตัวเองนะกล้านะคะเพราะว่าในใจหลายๆคนนะจะมีความกลัวอยู่แน่นอนค่ะ ค่ะไม่เป็นไรเนาะแต่ละคนก็จะมีงานมีธุระแบบนี้เนาะมันก็ไม่เป็นไรถ้าเราว่างตรงกันเมื่อไหร่นะคะเราก็จะได้เจอกันแบบสดๆค่ะแต่พอเราอาจจะไม่ได้ตรงกันเวลาแต่ละคนไม่ตรงกันแต่เรามีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันฉะนั้นแล้วเราต้องทำในสิ่งที่มันสำคัญและยิ่งใหญ่ก่อนนะคะอย่าลืมที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในทุกๆวันค่ะนับความสำเร็จในทุกๆวันนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่ทุกคนเห็นครูนูออกมาทุกๆวันแบบนี้เนาะแล้วจำให้ครูนูรู้ว่าการที่เรานับความสำเร็จของเราอ่ะเราเห็นการเติบโตของตัวเองนะคะจากจุดเล็กๆมันเลยทำให้เราขยายความเชื่อขยายความกล้าของเราเพิ่มมากขึ้นทุกวันจนความกลัวที่มีนั้นมันหายไปหมดเลยนะคะถ้าวันนี้คุณยังติดอยู่กับความกลัวคุณจะไม่สามารถที่จะพาตัวเองมาสู่ความกล้าที่ยิ่งใหญ่ได้เลยและการที่เรากล้ามันจะทำให้เราสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าเรายังมีความกลัวไม่มีทางเลยที่เราจะสำเร็จนะคะ ความกล้านั้นมันฝึกฝนกันได้ค่ะนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ครูนูออกมาทุกวันเพราะครูนูเคยมีความกลัวอยู่ในหัวใจค่ะพอเราออกมาทุกๆวันความกลัวมันก็หายไปความกล้าความเชื่อมั่นความกล้าหาญมันมาแทนความกลัวค่ะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะทำให้คุณหายกลัวเทคนิคแรกเลยสำคัญที่สุดคือวันนี้คุณจะต้องมีแรงบันดาลใจค่ะว่าคุณออกมาทำออนไลน์เนี่ยคุณออกมาไลฟ์เนี่ยคุณออกมาสร้างตัวตนเนี่ยคุณออกมาขายของออนไลน์เนี่ยคุณทำไปเพื่ออะไรคุณมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้คุณต้องทำในสิ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูครูนูก็จะมาประมาณนี้เนาะโค้ชพิมพ์เนาะขอบคุณมากเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะถ้าเวลาที่เราลงมือทำในสิ่งใดก็ตามนะคะเรามีแรงบันดาลใจมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าฉันจะต้องทำเพื่อที่จะทำให้ความฝันหรือว่าแรงบันดาลใจของฉันมีความสุขไปด้วยอย่างเช่นแรงบันดาลใจของคุณในวันนี้คุณต้องรู้เลยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะอย่างเช่นครูนูก็จะเป็นครอบครัวของครูนูนะคะและความฝันของครูนูค่ะว่าเรามีความฝันที่อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่แบบสุขสบายนะคะแล้วก็อยากจะแบ่งปันความสุขสบายความสุขทางด้านจิตใจให้กับทุกคนด้วยค่ะและการที่ครูนูได้เข้ามาอยู่ใน ธรรมชาติแบบนี้และได้มาอยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะมันเป็นแรงบันดาลใจของเราที่เราเคยใฝ่ฝันเราเคยปรารถนาไว้นะคะสวัสดีค่ะโค้ชอ้อยสวัสดีนะคะคิดถึงนะคะขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะถ้าเรารู้จักแรงบันดาลใจของเราว่าในวันนี้เราขึ้นมาทำออนไลน์เพื่ออะไรนะคะมันจะทำให้คุณไม่อยากที่จะหยุดทำในสิ่งนั้นถึงแม้วันนี้คุณจะกลัวถึงแม้วันนี้ขอบคุณมากค่ะส่งพลังใจให้กันเนาะ เรากลัวเราไม่กล้าแต่เรารู้ว่าแรงบันดาลใจของเรามันคืออะไรมันจะผลักดันให้เรานั้นทำมันต่อไปค่ะคุณจะเริ่มขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจคุณอย่างแน่นอนนะคะลองดูนะคะลองไปดูที่บ้านอากาศเริ่มเย็นแล้วใช่ค่ะวันนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะโค้ชพิมพ์รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะครูนูตอนเช้าตื่นนอนมานะคะโค้ชพิมพ์มีหมอกนะคะมีหมอกเต็มเลยแต่ว่าอากาศก็ไม่เย็นมากนะคะแต่เดี๋ยวถ้าประมาณกลางเดือนนี้คงจะหนาวแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะครูน้องอ้อยขอบคุณมากเลยค่ะที่ช่วยครูนูแชร์ขอบคุณโค้ชพิมพ์ขอบคุณน้องโบ๊ทขอบคุณทุกคนที่ช่วยครูนูแชร์นะคะจงแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปเนาะเพราะว่าการที่เราออกมาไลฟ์นั้นนะคะคิดถึงเช่นกันค่ะ ทุกคนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนครูรู้ว่าทุกคนก็กำลังมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะคะยิ่งเรามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่ความกลัวที่มันอยู่ในหัวใจเรานั้นมันก็เริ่มสลายไปวันนี้ถ้าใครที่ยังมีอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะสวัสดีค่ะครูพัฒน์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะความกลัวนั้นนะคะมันก็เหมือนที่คุณหนุ่มว่าตื่นมาเจอหมอกนั่นแหละค่ะความกลัวมันก็เหมือนหมอกมันเป็นลางๆเราเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะพอเราแหวกไปนะคะมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวยิ่งใครที่ยิ่งกลัวยิ่งต้องทำในสิ่งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชที่บอมขอบคุณมากเลยนะคะใช่เนาะทำต่อไปนะคะครูพัฒน์ทุกคนทำต่อไปค่ะเพราะว่าถ้าวันใดที่คุณหยุดคุณก็ไม่มีทางที่จะ ทำให้ตัวเองกล้าหาญแล้วก็ไปคว้าธงชัยที่คุณปักไว้แต่ถ้าคุณทำต่อไปความกล้าของคุณก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นและมันยิ่งจะทำให้คุณมั่นใจเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเนาะฉะนั้นแล้วนะคะการที่ใครหลายๆคนมีความกลัวนะคะคุณจงทำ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 จนความกลัวมันหายออกไปจากจิตใจและต้องรู้ว่าสิ่งแรกที่จะทำให้คุณสามารถที่จะทลายความกลัวได้ก็คือเดี๋ยวคุณไปหามุมก่อนเนาะ <laughs> ก็คือคุณจะต้องหาแรงบันดาลใจของคุณให้เจอนะคะว่าคุณต้องการในสิ่งไหนนะคะ ฉะนั้นสำคัญที่สุดแรงบันดาลใจนะคะเราก็จะเดินชมธรรมชาติแล้วก็ สวัสดี พี่ลีขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ เริ่มจะมืดแล้วเดี๋ยวไปหามุมสว่างก่อนเนาะ ตรงนี้สว่างนิดนึงนะคะตรงนี้ ตรงนี้สว่างนะแต่ว่ากล้องเอียงแป๊บนึงนะคะทุกคน <laughs> ตรงนี้สว่างเห็นธรรมชาติสวยนะคะทุกคนรับพลังไปเลยนะคะและสิ่งที่สองที่จะทำให้เรานั้นมีความกล้าเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะขอบคุณมากค่ะครูพิลีก็คือเราจะต้องเอาตัวของเราเนี่ยไปอยู่ใกล้กลุ่ม mastermind กลุ่มคนสำเร็จค่ะ หลายคนอย่างครูนูอยู่ต่างจังหวัดเนาะอยู่บ้านนอก city แต่มีความสุขมากๆนะคะเราอาจจะอยู่ห่างไกล คนสำเร็จเราอยู่ห่างเพื่อน mastermind นะคะจริงๆแล้วคนพะเยาก็น่าจะมีเยอะแต่เราไม่รู้เนาะเราฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะไปหาใครได้ใครมีความคิดเหมือนเราแต่พอเราได้ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์เนี่ยเราสามารถพาตัวเราเข้าใกล้คนสำเร็จเข้าใกล้กลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเรานั้นได้แบบง่ายๆโดยการที่เราเสพแต่สิ่งนั้นค่ะเราเข้าไปฟังคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเข้าไปดูซิว่าในแต่ละวันที่เขาไลฟ์แต่ละคนไลฟ์เรื่องอะไรบ้างเอ๊ะแบบปัญหาที่เราเจอกันเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะถ้าวันนี้เรากลัวแล้วเราก็ไม่ยอมพาตัวเองไปศึกษาว่าคนที่เขามีเป้าหมายเดียวกันกับเราคนสำเร็จเขาสามารถที่จะทำยังไงเขาคิดอะไรยังไงนะคะเราก็อยู่กับตัวเองอย่างคุณนูถ้าคุณนูอยู่กับตัวเองแบบนี้แล้วไม่พาตัวเองเข้าไปกลุ่ม mastermind เขาไม่เข้าไปเสพผลสำเร็จนะคะครูนูก็คงจะต้องคิดอยู่คนเดียวนะคะไม่พัฒนาไม่เรียนรู้ยิ่งเราไม่เข้าไปฟังหรือว่าไม่เข้าไปดูไม่เข้าไปเสพนะคะมันยิ่งจะทำให้ความกลัวของเรายังมีอยู่นะคะเพราะการที่เราตัวคนเดียวแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่เข้าใครออกใครอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเราไม่ยอมที่จะเปิดใจรับฟังสิ่งอื่นๆเลยนะคะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเห็นอะไรเห็นโลกใหม่ๆได้เลยค่ะฉะนั้นการที่เราอยากจะให้ความกลัวของเราหายนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็กขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันใช่ค่ะครูพี่ลีเริ่มมืดแล้วนะคะคุณนูจะมาเวลาประมาณนี้เนาะ <laughs> มันบางครั้งพอจะมาเร็วๆแต่ดันมันก็จะประมาณนี้ทุกทีค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็กที่ช่วยแชร์แบ่งปันนะคะ อันนั้นสิ่งที่สองที่จะทำให้เราหายกลัวก็คือทุกๆวันนั้นนะคะ ถึงแม้เราอาจจะมีภารกิจ เราจะมีธุระอะไรก็ตามค่ะ เราจะต้องแบ่งเวลาของเราเพื่อที่จะเข้าไปเสพสิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้ว่าวันนี้ฉันกลัวเรื่องอะไร แล้วปัญหาที่ฉันมีในตอนนี้มันคืออะไรกลัวอะไร เข้าไปเสพดูซิว่าคนสำเร็จกลุ่ม mastermind กัลยาณมิตรเขาทำอะไรกันอยู่ เขาสามารถที่จะขจัดความกลัวของเขาได้ยังไงนะคะ เราเอาตัวเองเข้าไปกลุ่ม mastermind ไปอยู่กลุ่มคนสำเร็จ ไปอยู่กลุ่มคนที่เชี่ยวชาญน่ะ มันจะยิ่งทำให้เรานะคะ แบบมีความรู้สึกว่าอุ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่ง่ายๆมากๆเลย ไม่ต้องมาคิดอยู่คนเดียวว่าอุ้ยถ้าฉันกลัวเรื่องเนี้ยฉันจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะให้ตัวเองผ่านพ้นไปได้นะคะ พอเราได้เข้าไปเสพแนวคิดวิธีการต่างๆ นั้นมันยิ่งทำให้เราอะง่ายๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นอย่ามัวคิดอยู่คนเดียวนะคะ อย่างครูหนูเองอยู่คนเดียวไม่ได้มีเพื่อนที่ มีความคิดเดียวกันใกล้ๆตัวนะคะ เราก็แค่เอาตัวเองเข้าไปเสพกลุ่มคนสำเร็จแค่นั้นค่ะ มันยิ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าความกล้าของเราความมั่นใจของเรา มันเพิ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะ ไม่มีลดลงเลยนะคะ ยิ่งเสพยิ่งเพิ่ม ยิ่งเสพยิ่งมั่นใจ ความกลัวนั้นเริ่มทลายหายไปหมดเลยค่ะ ฉะนั้นฝึกฝนในทุกๆวัน ฝึกฝนเอาตัวเองเข้าใกล้คนสำเร็จนะคะ ไม่ได้เข้าไปอยู่ใกล้แบบตัวต่อตัวก็สามารถอยู่ใกล้หน้าจอได้เนาะง่าย ๆ เลยยุคนี้เป็นยุคออนไลน์หาอะไรที่แบบง่ายๆอ่ะได้แบบเราคือเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่โชคดีคุณนูนี่คือสุดยอดแบบว่าเรารู้สึกว่าสุดยอดคือสุดยอดออนไลน์อ่ะทุกคนแบบมีความรู้สึกว่าเวลาเราเจอออนไลน์นี่เราโชคดีเนาะหาอะไรแบบง่ายๆแบบเนี้ยหาสิ่งที่ดีๆ ให้กับตัวเอง หาประสบการณ์แบบง่าย ๆ เลยจากคนอื่นด้วยนะคะ อันนี้ข้อ3ข้อ3ก็คือถ้าคุณกลัวนะคะ คือคุณต้องไปหาประสบการณ์ เหมือนกับว่าเอาประสบการณ์จากคนอื่นนั้น มาแก้ปัญหาในชีวิตของเราค่ะ เวลาที่เราอาจจะมีความคิดอยู่คนเดียว เราเข้ากลุ่มคนสำเร็จแล้ว การที่เราได้เข้ากลุ่มคนสำเร็จนั้น เราก็จะเจอวิธีการมากมาย เจอแนวคิด เจอวิธีแก้ปัญหา เจอปัญหาที่แต่ละคนเจอ อย่างเช่น เวลาที่เราเข้าไปดูไลฟ์ดู คลิปของคนสำเร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีอย่างคนที่กำลังมีพื้นฐานหรือว่ากำลังอยากจะพัฒนาตัวเองเขียนคำถามมานะคะ แล้วเขาก็ตอบมาช่วงตอบคำถามนี้ครูนูชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราอ่ะอาจจะมีปัญหาเดียวกันกับเขา แต่พอโค้ชครูต่างๆ ตอบมา มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราก็จะตื่นรู้และสามารถนำสิ่งนั้นมาแก้ปัญหาให้กับตัวของเราได้ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ากลัวสิ่งไหนก็ตามนะคะ ลองเข้าไปฟังคลิปฟังไลฟ์ของคนสำเร็จแล้ว เวลาที่เป็นช่วงตอบคำถามนั้นคุณว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก มันจะทำให้เราเองนะได้ซึมซับในสิ่งนั้นมาแบบยอดเยี่ยมค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าไปฟังในช่วงตอบคำถามหรือว่าช่วงที่เขาไลฟ์อ่ะมันเหมือนกับว่าบางปัญหา เวลาที่เราไป search หา มันอาจจะหาเจอยากหรือบางปัญหาก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาเดียวกันกับเราเนาะฉะนั้นเวลาที่เราไปฟังในไลฟ์นะเวลาที่เราเจอมีคนถามมานะคะมันจึงจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยเขาก็เจอกันเหมือนเราฉะนั้นลองฟังดูซิว่าครูเขาตอบว่ายังไงนะคะยิ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครูนูชอบมากๆเลยช่วงที่ตอบปัญหาอะไรแบบนี้นะคะลองไปหาดูค่ะถ้าคุณชอบนะคะเราก็จะสามารถนำประสบการณ์จากคนอื่นนั้นนะคะมาเป็นประสบการณ์ของเราลองแก้ปัญหาดูซิเพราะว่าบางครั้งเวลาที่เราเจอปัญหาแล้วลองมาคิดว่าอุ๊ยฉันจะต้องทำไงลอง search หา ใน YouTube ดูซิใน Google ดูซินะคะมันเยอะมากเลยใช่ไหมคะอาจจะเป็นปัญหาที่คล้ายๆแต่ไม่เหมือนไม่โดนเป๊ะไม่โดนทั้ง 100% แบบนี้แต่เวลาที่เราเข้าไปฟังไลฟ์เวลาที่มีช่วงตอบคำถามหรือว่าอะไรมันทำให้เรารู้ว่าอุ๊ยมันตรงกับเราเลยแบบนี้นะคะลองเข้าไปดูนะคะว่าคุณว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลยเราจงใช้ประสบการณ์ของคนอื่นมาแก้ปัญหาให้กับตัวของเราเองนั่นจะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณสามารถทลายกำแพงของความกลัวได้แบบง่ายๆค่ะคุณโนเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบเดี๋ยวมันเริ่มมืดแล้วเนาะเดี๋ยวคุณโนขยับก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่แก้วตา <laughs> เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวหาแสงใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวคุณโนก็จะสรุปให้เลยเนาะ ถ้าเราได้เข้าใกล้นะคะ คำถามที่มันใช่มันโดนสำหรับเรามันยิ่งจะทำให้เราประหยัดเวลามากๆเลยค่ะฉะนั้นแล้วนะคะ3ข้อนี้นะคะจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีเทคนิคในการเอาชนะความกลัวในหัวใจของคุณบนโลกออนไลน์ได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะสิ่งแรกเลยนะคะคุณจะต้องหาแรงบันดาลใจของคุณให้เจอค่ะการที่เรามีความกลัวแต่เราไม่รู้ว่าวันนี้ฉันอยากจะทำในสิ่งนั้นสิ่งนี้ฉันกลัวฉันรู้สึกขี้เกียจถ้าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการทำแล้วเรายังมีความขี้เกียจหมายความว่านั่นมันยังไม่โดนใจคุณมันไม่ใช่เป้าหมายที่คุณต้องการอย่างแท้จริงค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แก้วตาถ้าเราเป็นมีหาแรงบันดาลใจเจอเราจะมีความรู้สึกถ้าฉันทำในสิ่งนี้มันจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกตีน <laughs> พูดทีดีแล้วนะคะรู้สึกตื่นเต้นและอยากที่จะทำมันค่ะและเวลาที่เราเจอแรงบันดาลใจรู้ไหมคะเราจะทำแบบเป้าหมายใหญ่ของเราในเป้าหมายใหญ่ของเรานั้นน่ะเราจะต้องมีเป้าหมายเล็กๆที่เราทำแล้วมีความรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งสนุกอ่ะเพราะว่าในเป้าหมายใหญ่ของเรานั้นกว่ามันจะไปถึงก็คือเราจะต้องผ่านเป้าหมายเล็กๆก่อนใช่ไหมคะถ้าเราทำในเป้าหมายเล็กๆด้วยความสนุกด้วยความสุขอ่ะมันจะยิ่งทำให้เราไปถึงในจุดๆนั้นได้อย่างรวดเร็วนะคะฉะนั้นหาแรงบันดาลใจคุณให้เจอว่าถ้าคุณทำในสิ่งนี้แล้วอ่ะคุณจะรู้สึกแบบไหนและใครเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณเป็นเป้าหมายของคุณนะคะหรือว่าเป็นชีวิตที่คุณต้องการค่ะลองหามันไม่ให้เจอนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพึ่งขอบคุณมากเลยนะคะมาจากเบตงเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ถ้าเราเจอแรงบันดาลใจแล้วครูนูเชื่อว่าทุกคนสำเร็จได้แน่นอนค่ะเพราะว่าแรงบันดาลใจนั้นจะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราสู้นะคะอ๋อไม่ต้องสู้เนาะลุยเนาะ <laughs> ลุยนะทำเป้าหมายของเราแบบมีความสุขและสนุกค่ะแล้วก็สิ่งที่สองในวันนี้เลยนะคะเราจะต้องเรียนรู้พัฒนานะคะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กลุ่ม mastermind กลุ่มคนสำเร็จให้มากที่สุดค่ะ เราว่าวันนี้โลกออนไลน์อ่ะอย่างครูนูเองนะคะอยู่พะเยาครูนูไม่รู้ว่ามีคนพะเยา คนไหนบ้างที่มีความคิดเหมือนกันกับครูนูเป็นกลุ่ม mastermind ของครูนูนะคะเพราะว่าในกลุ่มครูนูนี้ไม่มีคนพะเยาเลยนะคะ <laughs> แต่เราก็ไม่ต้องไปค้นหาก็ได้เพราะว่าเราก็เจอกลุ่ม mastermind เดี๋ยวถ้าคลื่นตรงกันเราก็จะเจอกันเองค่ะฉะนั้นเราก็เอาตัวเองไปเสพคนสำเร็จกลุ่มเสพเป้าหมายเสพคน ที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเราเนาะเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่จังหวัดไหนอยู่ประเทศไหนนะคะเราแค่มีความคิดเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันมีคลื่นเดียวกันเราก็จะเจอกันค่ะเราจงนำตัวเองไปอยู่ใกล้คนกลุ่มนั้นเพราะว่ายิ่งเราไปอยู่ในกลุ่มนั้นเราจะรู้ว่ากลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกันนั้นเขาเจออะไรมาบ้างและพอเรารู้ว่าอุ๊ยเขาก็เจอมาแบบนี้งั้นฉันก็ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเราไม่ได้เจอคนเดียวไม่ต้องมางมอยู่คนเดียวหรอกว่าฉันทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทำให้เรากลัวเราไม่กล้านะคะพอเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีความคิดเดียวกันไปอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จเราจะมีความรู้สึกว่าฉันก็เป็นคนที่กล้าหาญคนนึงนะคะและในเมื่อคนอื่นก็เจอเขายังผ่านได้ฉันก็ผ่านได้นะคะฉะนั้นเสพแต่คนสำเร็จเสพแต่คนที่มีความคิดและเป้าหมายเดียวกันเท่านั้นค่ะและก็สิ่งที่3วันนี้ก็คือ เราสามารถที่จะพอ ข้อ2เราไปอยู่ใกล้คนสำเร็จแล้วใช่ไหมคะพอดังนั้นแล้วเราจะเจอประสบการณ์มากมายค่ะฉะนั้นใช้ประสบการณ์ของคนอื่นเลยค่ะมาแก้ปัญหาในชีวิตของคุณนะคะเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นไม่ได้มีแต่เราคนเดียวที่เจอใช่ไหมคะถ้าเรามัวแต่งมอยู่คนเดียวว่าฉันจะต้องแก้ยังไงฉันจะทำยังไงให้ฉันกล้าฉันจะทำยังไงให้ฉันมั่นใจถ้าเราหาอยู่คนเดียวมันอาจจะหายากค่ะมัวไป search หาก็จะเสียเวลาฉะนั้นยิ่งการที่คุณไปดูไลฟ์ดูคลิปอันไหนที่แบบมีการตอบคำถามคุณนูชอบมากเพราะว่าเวลาที่โดนรู้เหมือนกับว่าเวลาช่วงตอบคำถามเนี่ยมันจะมีคำถามที่โดนใจเราค่ะ คนเชียงรายใช่ไหมคะโค้ชพึ่งอ๋อแล้วโค้ชพึ่งไปอยู่เบตงใช่ไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะดูอยู่ใกล้ๆกันเองเนาะครูนูก็มีเพื่อนคนเชียงรายค่ะแต่คนพะเยานี่ ที่มีความคิดแนวคิดเดียวกันยังไม่เจอเลยค่ะ <laughs> คนเหนือเนาะโค้ชพึ่งไปอยู่ถึงภาคใต้ครูนูยังไม่เคยไปเลยค่ะโค้ชพึ่งวันมีโอกาสได้มาเที่ยวหากันนะคะครูนูอยากจะไปเที่ยวใต้เหมือนกันนะคะคนใต้ไปอยู่เหนือคนเหนือมาอยู่ใต้ก็มีเยอะแยะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนรักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะถ้าเราได้เจอเพื่อนเดียวกันเราเจอกลุ่มคนที่เคยเจอปัญหาเดียวกันกับเรานะคะเราสามารถนำประสบการณ์ที่เขาได้แก้ปัญหามาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเห็นไหมคนสำเร็จทุกคนเขาถึงออกมาแชร์ว่าทำไมเขาเจอเรื่องแบบนี้แล้วเขาแก้ปัญหายังไงนั่นแหละทำให้เราสามารถที่จะนำความรู้จากคนสำเร็จที่เขาแก้ปัญหามาแล้วอ่ะทำให้เรานำมาแก้ปัญหาในชีวิตของเราเพราะจริงๆแล้วปัญหาทุกปัญหานั้นมันก็คล้ายๆกันค่ะเพียงแต่มันมาเจอกับเรามันมาเกิดขึ้นกับเราแค่นั้นแหละถ้าเราได้รู้วิธีการแก้ปัญหาของคนอื่นเราสามารถนำมาแก้กับเรามันยิ่งจะง่ายกว่าการที่เรามัวแต่ไปค้นหาวิธีการแก้ไขการแก้ปัญหาด้วยตัวของเราเองเนาะมันยุ่งยากฉะนั้นโลกออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ง่ายมากนะคะจงนำประสบการณ์ของคนอื่นมาแก้ปัญหาให้กับตัวเราค่ะ เบตงสวยมากมาจะต้อนรับค่ะเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปแน่นอนค่ะโค้ชพึ่งครูนูอยากไปเที่ยวภาคใต้ครูนูเคยเห็นภาพครูนูไม่รู้จักว่าเกาะไหนเป็นเกาะไหนแต่มันสวยมากๆเลยภาคใต้ครูนูเคยมีป้าไปอยู่กระบี่แต่ตอนนี้แกกลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวใต้เลยนะคะมีโอกาสจะไปเที่ยวหาทุกคนทุกจังหวัดเลยเนาะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนมาพะเยาเช่นกันนะคะรักและขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะฉะนั้นแล้วทั้ง3ข้อนี้นะคะครูนูเชื่อว่าถ้าครูนูเองเนาะครูนูก็กำลังฝึกฝนพัฒนาตัวเองและ รู้ว่าตัวเองพัฒนาตัวเองมาไกลมากๆเลยมองกลับไปนะคะมองข้างหลังเห็นความภูมิใจเขาเรียกอะไรนะมองข้างหน้าเห็นความหวังมองข้างหลังเห็นความภาคภูมิใจเนาะนั่นแหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูนูเองและครูนูเชื่อว่าทุกคนก็เป็นแบบนี้ค่ะเราอะไม่อยากจะหันหลังกลับไปอีกแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเรามาไกลมากเส้นทางของเรามันสวยงามมากๆนะคะและข้างหน้ามันก็สวยงามค่ะเรามองเห็นความสวยงามเราก็จะเจอสิ่งสวยงามค่ะไม่ได้มีความกลัวอยู่ในหัวใจของเราแล้วนะคะเพราะการที่เรากล้าที่จะออกมาหน้ากล้องแบบนี้หมายความว่าคุณก็ได้ทลายความกลัวคุณมาได้ขั้นหนึ่งแล้วนะคะอีกหลายๆขั้นเลยก็ว่าได้ค่ะหลายๆด่านเลยก็ว่าได้นะคะฉะนั้นจงฝ่าด่านความกลัวคุณให้ถึงที่สุดค่ะอย่าแม้กระทั่งเวลาที่เราเดินระหว่างทางเราอาจจะเจอเรื่องราวมากมายที่ทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันยังกลัวอยู่นะคะมันมีทุกครั้งค่ะแต่เราจะต้องฝ่าด่านมันไปให้ได้อย่ากลัวค่ะเพราะคำว่ากลัวมันจะไม่สามารถทำให้เราสำเร็จได้เลยนะคะ ดีใจที่มีครูออนไลน์ใช่เนาะ เป็นคนเหนือใช่ค่ะครูนูก็แบบดีใจมากๆนะคะที่แบบ รู้จักนะคะทุกคนนะคะครูนูเห็นที่คุณเพื่อนครูนูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนใต้แล้วก็เป็น คนแบบภาคกลางเป็นคนอีสานนะคะแต่ว่าคนเหนือที่แบบเป็นครูเป็นโค้ชเหมือนกันครูนูก็ยังไม่ค่อยเจอนะคะที่แบบสนิทมารู้จักกันอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นแล้วก็มีแต่ว่าแบบคือไม่ค่อยเห็นใครจะออกมาไลฟ์แบบนี้นะคะหรือว่าเพราะเราไม่เจอเพราะว่าเราคลื่นไม่ตรงกันเนาะจริงๆแล้วมันมีทุกคนมีทุกภาคนะคะดีใจที่ได้รู้จักโค้ชพึ่งเช่นกันนะคะดีใจที่ได้รู้จักทุกๆคนค่ะ ฝากติดตามเพจครูนูด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เราได้มีคลื่นตรงกันนะคะมีพลังงานเดียวกันนะคะและครูเชื่อว่าวันหนึ่งนะคะเราจะไปเจอกันอยู่เส้นทางสายสำเร็จแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราแค่ก้าวไปอีกนิดเดียวพวกเราทุกคนก็ถึงเส้นชัยแล้วค่ะอย่าได้หยุดเด็ดขาดถึงแม้วันนี้คุณอาจจะรู้สึกท้อครูนูเชื่อค่ะว่าทุกคนมีอาการท้อแต่อย่าให้มันท้อนานนะคะอย่าเกิน17วิ <laughs> เหมือนที่ครูลุงหรือว่าอาจารย์บัณฑิตบอกเนาะว่าห้ามเกิน17วินะเพราะว่ามันจะทำให้เรายิ่งรู้สึกท้อบ่อยๆอ่ะคุณจะไม่อยากจะทำมันแล้วนะคะจงฝึกฝนตัวเองสร้างใหม่คิดถึงเรื่องที่คุณอยากจะได้อย่าคิดถึงความกลัวคิดถึงแต่ความกล้าหาญที่อยู่ในจิตใจของคุณเท่านั้นค่ะเพราะความกล้าหาญนั้นมันมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ปลุกมันขึ้นมานะคะฉะนั้นจงปลุกความกล้าหาญชาญชัยที่มันอยู่ในตัวคุณตลอดเวลาและคอยที่จะให้คุณเรียกมันขึ้นมานะคะปลุกมันและก็ทำมันต่อไปคุณจะเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะครูนูเชื่อมั่นในตัวครูนูและเชื่อมั่นในตัวทุกคนนะคะว่าเราจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณโค้ชพึ่งขอบคุณโค้ชพิมพ์นะคะครูนูเห็นแค่2คนนะคะถ้าครูนูไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะรักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะรักและขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้กับครูนูและก็มาชมครูนูมาติดตามครูนูมาถูกใจเพจครูนูนะคะเราได้เจอกันนี่ก็คือว่าเราโชคดีและเราจะถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนนะคะขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนขอบคุณมหาปัญญาจากกัลยาณมิตรทุกคนนะคะแล้วเรามาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณโค้ชพิมพ์เช่นกันค่ะโค้ชพิมพ์น่ารักมากๆเลยนะคะมาอยู่กับครูนูมืดๆทุกๆวันเลย <laughs> รักและขอบคุณทุกคนแล้วมาเจอกับครูนูใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีนะคะโค้ชพึ่งสวัสดีนะคะโค้ชพิมพ์บ๊ายบาย